ครับ นี่คือถอดฝาเครื่องออกมานะฮะ การอุด egr ฉบับเทพไม่ต้องใช้แผ่น ก็คือขันน็อตออกมา ตรงนี้นะครับ
สี่ตัว
สี่ตัว น็อตจะมีอยู่สี่ตัว
ฝ่ายไม่ได้เอาเข่าจะน้ำเนี่ย
โอเค เราไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าของช่างที่ทำให้ได้นะครับ
เนี่ยว่ะอะไรของเธอเนี่ย โอ้แค่นี้ถ่ายคลิป
นี่
ได้ฟรี
สาบ
ป้าสั่ง
ฮะ
ได้ฟรี
นี่ไหนไปแวะก็
ดึงออกมา
ดึงสปริงตัวนี้ออกมานะครับ อ่าฮะ ดึงออกมาแล้ว เดี๋ยวจะตัวนี้
ประกอบกับ
แล้วก็
ประกอบกับเหมือนเดิม
ประกอบกับ
มีดยังลง
แค่นี้เหรอ ตัวเดียว
ครับดี
อ้าวอีกอย่างมันมีฝั่งเดียวเหรอ
อันนี้ทำงาน ตัวนี้ครับ
ไอ้ฝั่งนู้นตัวตัวออกใช่ไหม
ครับนี่ครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วครับ ยอด
แค่เนี้ย แค่นี้ถ่ายคลิปมึงบ้าวะเนี่ย นี่ว่ามีเรื่องอะไร เอ๊ะเปิ้นเอาไปปิดห้องซีนะ
ฮ่าฮ่า
โอเค thank you
อันนี้ครับเป็นสปริงที่ทำงานของ egr ถ้าไม่มีตัวนี้
อ๋อ
egr ไม่ทำงานครับผมอันนี้พี่เก็บไว้ถ้ามันไม่วิ่งไม่ดีพี่ก็ใส่เหมือนเดิมเสียบเข้าเหมือนเดิมประกอบ
อือฮะ